สองศูนย์ศูนย์สองหนึ่งสองสองสองสี่สองสามหกสองสี่แปดสองห้าสิบสองหกสิบสองสองเจ็ดสิบสี่ องแปดสิบหกสองเก้าสิบแปดสองสิบยี่สิบสองสิบเอ็ดยี่สิบสองสองสิบสองยี่สิบสี่สามศูนย์ศูนย์สามหนึ่งสาม สามสองหกสามสามเก้าสามสี่สิบสองสามห้าสิบห้าสามหกสิบแปดสามเจ็ดยี่สิบเอ็ดสามแปดยี่สิบสี่สามเก้ายี่สิบเจ็ด

สี่สี่สิบหกสี่ห้ายี่สิบสี่หกยี่สิบสี่สี่เจ็ดยี่สิบแปดสี่แปดสามสิบสองสี่เก้าสามสิบหกสี่สิบสี่สิบ

ห้าห้ายี่สิบห้าห้าหกสามสิบห้าเจ็ดสามสิบห้าห้าแปดสี่สิบห้าเก้าสี่สิบห้าห้าสิบห้าสิบห้าสิบเอ็ดห้าสิบห้า ห้าสิบสองหกสิบหกศูนย์ศูนย์หกหนึ่งหกหกสองสิบสองหกสามสิบแปดหกสี่ยี่สิบสี่หกห้าสามสิบ หกหกสามสิบหกหกเจ็ดสี่สิบสองหกแปดสี่สิบแปดหกเก้าห้าสิบสี่หกสิบหกสิบหกสิบเอ็ดหกสิบหกหกสิบสองเจ็ดสิบสอง

เจ็ดแปดห้าสิบหกเจ็ดเก้าหกสิบสามเจ็ดสิบเจ็ดสิบเจ็ดสิบเอ็ดเจ็ดสิบเจ็ดเจ็ดสิบสองแปดสิบสี่แปดศูนย์ศูนย์แปดหนึ่งแปด แปดสองสิบหกแปดสามยี่สิบสี่แปดสี่สามสิบสองแปดห้าสี่สิบแปดหกสี่สิบแปดแปดเจ็ดห้าสิบหกแปดแปดหกสิบสี่ แปดเก้าเจ็ดสิบสองแปดสิบแปดสิบแปดสิบเอ็ดแปดสิบแปดแปดสิบสองเก้าสิบหกเก้าศูนย์ศูนย์เก้าหนึ่งเก้าเก้าสองสิบแปด

เก้าสิบเก้าสิบเก้าสิบเอ็ดเก้าสิบเก้าเก้าสิบสองหนึ่งร้อยแปดสิบศูนย์ศูนย์สิบหนึ่งสิบสิบสองยี่สิบสิบสามสามสิบ สิบสี 40, ่สี 60, ่สิบสิบห้า10ห้าส10ิบ11สิบหกหกสิบสิบเจ็ดเจ็ดสิบสิบแปดแปดสิบสิบเก้าเก้าสิบสิบสิบหนึ่งร้อยสิบสิบเอ็ดหนึ่งร้อยสิบ สิบสิบสองหนึ่งร้อยยี่สิบสิบเอ็ดศูนย์ศูนย์สิบเอ็ดหนึ่งสิบเอ็ดสิบเอ็ดสองยี่สิบสองสิบเอ็ดสามสามสิบสามสิบเอ็ดสี่สี่สิบสี่สิบเอ็ดห้าห้าสิบห้า สิบเอ็ดหกหกสิบหกสิบเอ็ดเจ็ดเจ็ดสิบเจ็ดสิบเอ็ดแปดแปดสิบแปดสิบเอ็ดเก้าเก้าสิบเก้าสิบเอ็ดสิบหนึ่งร้อยสิบสิบเอ็ดสิบเอ็ดหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด สิบเอ็ดสิบสองหนึ่งร้อยสามสิบสองสิบสองศูนย์ศูนย์สิบสองหนึ่งสิบสองสิบสองสองยี่สิบสี่สิบสองสามสามสิบหกสิบสองสี่สี่สิบแปดสิบสองห้าหกสิบ

1ิบสองสิบสองหนึ่งร้อยสี่สิบส